สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าในคลิปนี้นั้น ข้าพเจ้านั้นนำข่าวสารรายละเอียดต่างๆ ที่แกะเพิ่มเติมขยายมาให้เพื่อนๆได้ดูกันในคลิปนี้ ถ้าใครไม่ได้ดูแล้วก็อ๋อข้าพเจ้าก็คงจะเสียอกเสียใจมากๆที่ไม่ดูน้องลิซ่าที่น่ารักของเรานะทำ Impact อะไรเมื่อคืนนี้บ้างนั่นเองนะจ๊ะ มาเริ่มจากเรื่องแรกกันเลยดีกว่า ที่น้องลิซ่าของเรานั้นทำ Twitter แตกแตนทั้งๆที่ปรากฏตัวทีหลังสุดเลยจ้า แต่ Twitter นั้นก็แตกได้ เอาง่ายๆดูจากกราฟนี้ก็พอจ้าน้องลิซ่าปรากฏตัวทีหลังนะจ๊ะ แต่ฟาดไป แปดแสน และปัจจุบันก็เป็นล้านกว่าไปแล้วเรียบร้อยหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะ <laughs> ไม่แรงพอทำไม่ได้นะเนี่ย โอ้พระเจ้า แรงจนจะเป็นลมแล้วหนึ่งกลุ่มยังไม่พอจ้าไปที่เว่ยป๋อล่าสุดด้วยจ้า น้องลิซ่าของเราไปโผล่ที่ Louis Vuitton Paris Fashion Week เนี่ย ก็ทำให้ตอนนี้ติดอันดับ สอง อย่างรวดเร็วมากๆ ภายในเวลาไม่นานเท่านั้นนะจ๊ะที่ประเทศจีนเหมือนกันนะจ๊ะ แต่ก็ยังติดคำถามที่ว่า เอ๊ะแล้วน้องลิซ่าของเราเนี่ยตกลงแล้วเป็น Global Brand Ambassador ให้กับ Louis Vuitton หรือยังหรือยังไง เพราะก็มาเจอกับพี่ญาญ่าซึ่งก็เป็น House อะไรบางอย่าง ซึ่งแอดก็จำชื่อตำแหน่งเต็มๆไม่ได้นะจ๊ะ แต่ก็แบบเป็นคล้ายๆ friend คล้ายๆอะไรของ Louis Vuitton เหมือนกันสองคนนี้มาเจอกันในงานเดียวกันแถมน้องลิซ่าเนี่ยก็ยังมีจุดน่าจับสังเกตว่าช่วงนี้นั้นใส่หลุยส์วิตตองบ่อยจนมาถึงงานนี้ยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่นะจ๊ะทางสื่อ W Magazine เนี่ยก็ออกมาคล้ายๆกุยกรายแบบว่าเปิดประเด็นตรงนี้บอกว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยอยู่ในยุคของหลุยส์วิตตองหรือยัง แต่เป็นเรื่องที่เหมาะสมนะที่น้องลิซ่าของเรามาปิดงาน Paris Fashion Week ก็คือมาทีหลังนะจ๊ะ แต่ก็กิน engage ไปขนาดไหนก็เห็นกันอยู่นะเพื่อนๆนะ ปัจจุบันล้านสามล้านสี่อะไรก็ว่าไป ซึ่งเขาบอกต่อว่ายุคของหลุยส์วิตตองกับลิซ่าเนี่ยกำลังจะมาถึงแล้ว วันนี้ในกระแส K-pop เนี่ยได้สร้างความประหลาดใจมากๆเลย ซึ่งเขาบอกว่าสำหรับการนำเสนอบนรันเวย์ฤดูใบไม้ร่วงของแบรนด์ฝรั่งเศสในวันสุดท้ายของ Paris Fashion Week แน่นอนว่าน้องลิซ่าได้โชว์สไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของน้องได้ดีที่สุด เมื่อวันอังคาร โดยสวมแจ็คเก็ตลายดอกไม้ลายสี ที่เธอสวมคู่กับกางเกงตัวโปรดของคริสเตียนสจวตนั่นก็คือกางเกงสุดฮอตนั่นเองจ้า และแน่นอนว่าแอดค่อนข้าง confirm แล้วนะว่าตอนนี้น้องลิซ่าน่าจะทำอะไรบางอย่างกับหลุยส์วิตตองอย่างแน่นอนไม่เซ็นสัญญาไม่เป็น global ก็เป็นอะไรบางอย่างแน่ๆนะจ๊ะแต่ถึงยังไม่ประกาศเนี่ยความ Exclusive ก็คือถ่ายรูปกับดีไซเนอร์ตัวเป็นๆอย่างนี้นะจ๊ะก็ไม่น่าจะแปลกใจกันอีกต่อไปไม่ต้องสงสัยกันแล้วมั้งเนาะเพราะว่าชัดเจนมากๆแล้วนะจ๊ะแต่เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้กันเลยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะทีนี้มาขอแกะขยายเพิ่มเติมจังหวะที่น้องลิซ่ากับพี่ญาญ่าของเรานั้น คุยกันนิดนึงนะจ๊ะเพราะสองคนนี้เนี่ยหน้าตาคล้ายกันไม่พอเสียงวิธีการพูดอะไรต่างๆ ก็คล้ายกันแถมเป็นคนมี attitude มีแบบว่าพลังบวกอยู่รอบตัว พอๆกันเลยทีเดียวจ้าพอเขามาอยู่ด้วยกันเนี่ยพระเจ้าโลกแบบว่าเต็มไปด้วยลาเวนเดอร์มากๆอาจจะไปฟังเสียงกันนิดนึงต้องบอกว่าเสียงคล้ายไม่ใช่นะเสียงเหมือนเนี่ยใช่มากกว่า
สวยจังเลยวันนี้
ญาติ take picture กันนิดนึง
ได้ เกรงใจมากเลยโอเคไหมได้นะ
เออเป็นไงมุ้งมิ้งไหมเธอก็สวยฉันก็สวยพี่สวยจังเลยค่ะน้องสวยจังเลยค่ะอารมณ์ประมาณว่าจะเอาหัวโขกกันแล้วหนึ่งกลุ่มเพราะว่าเป็นแม่เป็ดน้อยทั้งสองคนที่น่ารักมากๆน่าหยิกแก้มแบ่งคอลลาเจนมานิดนึงที่พูดนี่ไม่ได้อะไรเลยจ้ะความอิจฉาล้วนๆนะจ๊ะ <laughs> ทุกคนบอกแอดเบาได้เบานะจ๊ะเบาไม่ได้เลยจ้ะตอนนี้คือแบบอยากสิงร่างพี่ญาญ่ามากแล้วก็ไปกอดน้องลิซ่าแบบเนียนๆ <laughs> พี่ญาญ่าบอกอย่าสิงชนะไม่นะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเรามาอัปเดตโมเมนต์ล่าสุดกันสักนิดนึงเพราะน้องลิซ่าของเราก็มีวิดีโอเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นจังหวะกลับไปที่โรงแรมบูการีหรือจะเป็นจังหวะออกจากโรงแรมใส่ชุดใหม่ที่สวยมากๆหลุยส์วิตตองทั้งตัวแล้วก็ไปปรากฏตัวที่ไหนสักที่หนึ่งนะจ๊ะที่ชื่อว่าโรงแรมแม็กซิมหรือเปล่าอาจจะเป็นการไปถ่ายงานหรือว่าเอ่อปา after ปาตรงปาร์ตี้อันนี้ก็เดี๋ยวรอภาพอื่นๆเพิ่มเติมอีกทีนะจ๊ะตอนนี้ก็ยังไม่มีมีแต่วิดีโอจังหวะที่น้องลิซ่าเนี่ยใส่ชุดซามูไรสาวกลับมาที่โรงแรมกันก่อนแล้วแจกลายเซ็นหน้าโรงแรมบูการีแบบหนึ่งกลุ่มหนึ่งกริบนะจ๊ะที่แอดรู้เพราะว่าพยายามสังเกตข้างหลังเนี่ยเขาเขียนว่าบูการีใช่ไหมก็น่าจะเป็นโรงแรมบูการีที่แบบตั้งอยู่ในฝรั่งเศสใช่ไหมเอ่ยมีใครมีความรู้ตรงนี้มากกว่าแอดเขาสามารถบอกกันได้นะจ๊ะแต่แอดเห็นข้างหลังเนี่ยค่อนข้างชัดอยู่นะแล้วข้างบนป้ายตอนแรกอีกกาลีการีและตัวหนังสือมันใช่ไงเพื่อนๆก็น่าจะเป็นโรงแรมบูการีแน่ๆนะจ๊ะไม่ผิดแต่ตรงจังหวะที่น้องลิซ่าแจกลายเซ็นนั้นโคตรน่ารักมีแบบอันนี้ของใครคะอันนี้อะไรคะโอ้ย Humble Girl ไปไหนก่อนลูกน่าอีกแก้มอีกรอบนึงอะไรเงี้ยแล้วถ้าสังเกตดีๆนะจ๊ะพี่อลิสของเรานั้นถือกล้องอยู่ตลอดเวลามีคนใน Twitter เนี่ยก็บอกว่าถ่ายเก็บไว้เพื่อไปลง Lilifilm กันหรือเปล่าอ่ะก็รอรุ้นดูภาพ เอช ดี กันไปอีกเพราะว่าลุควันนี้สวยจริงๆเพื่อนๆอยากเห็นทุกลุคที่น้องลิซ่าแต่งเลยจ้าอ่ะส่วนอีกจังหวะนึงนะจ๊ะก็เป็นจังหวะที่น้องลิซ่าของเรานั้นก็เปลี่ยนชุดออกมากันแล้วแล้วก็ขึ้นรถกันไปนะต้องบอกว่าชุดใหม่นี้ก็ไม่เบานะจ๊ะสีสันนี่ชุดชาดแต่พอน้องใส่ปุ๊บทำไมมันดูดีดูเข้ากันเข้ากันใส่อะไรก็รอดด้วยสัดส่วนเก้าต่อหนึ่งแล้วนั้นความแบบหุ่นนางพญาที่ดูแลมาดีอีก อะไรก็น่ามองอะทุกคนหรือจะเถียงอย่าห้ามเถียงนะจ๊ะบอกแล้วว่าเดี๋ยวตบด้วยปาก <laughs> อุ้ยตายละเขินจังเลยไม่นะอ่ะส่วนอีกคลิปนึงก็เป็นจังหวะที่เข้าไปที่โรงแรมนะจ๊ะคนก็มารอในทุกจุดจริงๆเหมือนเขามาบอกว่าย้ายร่างเปิดประตูโดราเอมอนมารอน้องลิซ่าหรอคือตกใจมากว่ามาจากไหนก่อนคือแฟนคลับอยู่ได้ทุกที่จริงๆทุกคนน่ากลัวกว่านี้ก็คือไม่มีอีกแล้วนะจ๊ะต้องบอกว่าปาปารัสซี่เนี่ยตกงานนะแฟนคลับแย่งงานไปแล้ว <laughs> เออเอาจริงๆดีๆวิดีโอเยอะขนาดนี้นะจ๊ะเราก็ต้องเอามาเผื่อแผ่กันหน่อยก็ต้องขอบคุณนะบอกบุญต่อกันด้วยจะได้มีความสุขกันทั่วหน้าที่เห็นน้องลิซ่าแบบทุกจังหวะจริงๆนะทุกคนนะอ่ะก็อีกคลิปนึงปิดท้ายนะจ๊ะก็จะมาในส่วนของคลิปยาวๆที่น้องลิซ่าเนี่ยเข้างานแล้วเสียงกรี๊ดกระหึ่มเอามาให้ดูกันอีกสักรอบนึงแบบจุกๆหนึ่งนาทีไปเลยก่อนที่แอดจะไปตัดต่อให้เพื่อนๆได้ดูกันนะจ๊ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกันในเช้าวันนี้หรือเปล่าเช้าหรือสายก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมวีดๆจะเอามาฝากกันอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอตัวเซบไปก่อนนะจ๊ะจุ๊บๆ